กลับมาพบกับการแข่งขัน R2M Thailand Superbike ในช่วงของพิธีมอบรางวัลนะครับ 400 Division 1 นะครับ นักแข่งที่อยู่บนโพเดียมณขณะนี้นะครับ คือผู้ชนะทั้ง 3 อันดับครับ เรียนเชิญมิสเตอร์แบร์รี่ลัสเซล jury president ครับ ให้เกียรติมอบรางวัลกับ R2M Thailand Superbike ในรุ่น Division 1 ครับ ขอเชิญให้เกียรติมอบตำแหน่งที่ 3 นะครับ มา สุดยอดครับมากันดีทีเดียวสำหรับหมายเลข24 ครับวิโรจน์รังสรรค์ครับ เป็นตำแหน่งที่ 3 นะครับ ส่วนตำแหน่งรองชนะเลิศครับเจ้าบุ๊กสุราชครับหรือว่าธีนยุทธวิเชียนครับ เป็นตำแหน่งรองชนะเลิศเช่นเดียวกันนะครับมาในอันดับที่ 2 นะครับและตำแหน่งชนะเลิศครับขอเสียงปรบมือให้กับปิริพลประดิษฐ์หัตถวุฒิครับ มาสุดยอดครับในดิวิชั่น 1 นะครับนักแข่งก็จะมีแชมเปี้ยน เปิดไม้เปิดแล้วโอ้โหแสดงว่าเซียนแล้ว เปิดออกเร็วมากครับและขอเชิญเรียนเชิญนะครับเซลฟี่
แสดงว่าค่อนข้างเซียนนะครับแป๊บเดียวแตกแล้ว <laughs>
มิกกี้อยู่ข้างหลังนี่แซวเลยเมื่อก่อนมิกกี้บอกเปิดบ่อยเหมือนกันครับ <laughs> แล้วตอนนี้ก็มิสเตอร์เบลลี่ลัสเซลนะครับก็ ถ่ายภาพร่วมแสดงความยินดีกับนักแข่งทุกคนนะครับขอแสดงความยินดีด้วยครับกับดิวิชั่น
ครับผม
1 ครับ
ยินดีด้วยครับ
เรามาชมนักแข่งในดิวิชั่น 2 นะครับหมายเลข 16 หมายเลข 137 และหมายเลข 33 ครับ 3 อันดับด้วยกันนะครับในดิวิชั่น 2 400 ดิวิชั่น 2 นะครับ นักแข่งทั้ง 3 อันดับนะครับ ในอันดับที่ ตำแหน่งที่ 3 นะครับ มิสเตอร์เบนนี่ลัสเซลยังคงให้เกียรติมอบรางวัลในตำแหน่งที่ 3 นะครับกับ ประเมฆแสงทองครับ นี่เลยครับประเมฆแสงทองหมายเลข 33 ครับส่วนตำแหน่งรองชนะเลิศนะครับ ของหมายเลข 137สำหรับอิทธิเดช พาโสมครับ และตำแหน่งชนะเลิศครับสำหรับหมายเลข 16ครับณัฐชัยพลินปาโมด โอ้โหเสียงเฮลั่นเลยครับแสดงความยินดีด้วยนะครับกับ ในตำแหน่งชนะเลิศในดิวิชั่น 2 นะครับหรือว่า D2 ที่เรียกกันนะครับในสนามครับของ R2M Thailand Superbike ท่านผู้ชมทางบ้านสามารถติดตามชมครับเข้า YouTube r2m.tv นะครับหรือเข้า Facebook ของ R2M ได้นะครับให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับครอบครัวให้กำลังใจกับพี่น้องของเรานะครับถ่ายทอดสดวันพรุ่งนี้นะครับถ่ายทอดสดการแข่งขันตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับจนจบการแข่งขันนะครับ เปิดออกไม่ออกเปิดไม่ออก ออกแล้ว โอ้โห หมดหมดหมดเก็บไว้เก็บไว้คนข้างๆดวบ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 หยุด <laughs> มาข้างๆอีกคนนะ ให้ณัฐชัยหน่อยดวบดวบแหมให้พิตตี้หน่อยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวพิตตี้เมา
ครับ นี่ถ้าเป็นผมเปิดขวดเองนะโหหมดแน่นอนครับ
ขอแสดงความยินดีครับเซลฟี่ครับขอบคุณมิสเตอร์แบลลี่รัสเซลอีกหนึ่งรุ่นนะครับเป็นดิวิชั่น
ยินดีกับนักแข่งทุกท่าน
3 อีกหนึ่งรุ่นนะครับ เรียกว่าเวลาไม่มีทะลุนะครับทำได้ดีทีเดียวครับขอแสดงความยินดีด้วยครับสำหรับดิวิชั่น 2 ครับ เรามาดูรายชื่อหมายเลขนะครับของดิวิชั่น 3 นะครับหมายเลข 88 หมายเลข 61 และหมายเลข 93 ครับ 3 ตำแหน่งด้วยกันนะครับ สัญญาณเสียงในสนามก็เตรียมพร้อมในรุ่นต่อไปด้วยนะครับตอนนี้เดี๋ยวรอรับรางวัลอีกหนึ่งรุ่นเชิญครับ 886193 ครับ ในช่วงพิธีมอบรางวัล R2M Thailand Superbike นะครับ 400 Division 3 ครับรุ่นนี้เรียนเชิญมิสเตอร์แบลลี่ลัสเซลนะครับให้เกียรติมอบรางวัลตำแหน่งที่ 3 ให้กับหมายเลข 93 ครับ นราธิปสอดตา โอ้โหกองเชียร์เพียบครับเข้าที่ 3 แต่เสียงดังกว่าที่ 1 แล้วมั้ง และรองชนะเลิศครับหมายเลข 61 ครับลิขิตปรีคุณาครับ เป็นตำแหน่งรองชนะเลิศครับและชนะเลิศครับกับหมายเลข 88 อภิชาติเรืองเดชรัศมีครับ มาเสียงดังเหมือนกันครับแสดงว่าทีมเดียวกันสิท่า และแชมเปญมือใหม่ซะด้วยที่ดิวิชั่น 3เขย่ายังไงก็ไม่ออกแงะยังไงก็ไม่ออกเป็นเรื่องของดิวิชั่น 3 5ออกจนได้ครับมา โอ้โหที่ 1 ไม่ดื่มครับที่ 2 เอื้อกเอื้อกที่ 3 เอื้อกเอื้อกเอื้อก โอ้ยที่ 2 ไม่เอาฮะที่ 2 บอกว่าไม่ดื่มฮะ แล้วก็เซลฟี่กันครับแสดงความยินดีนะครับกับนักแข่งทั้ง3อันดับครับ400ดิวิชั่น 3 นะครับทั้งอภิชาติลิขิตและนราธิปด้วยนะครับขอแสดงความยินดีครับปรบมือกันอีกครั้งหนึ่งด้วย ขอบคุณมิสเตอร์แบร์รี่ลัสเซลครับตัดภาพมาที่สนามพบกับมิกกี้มิคาเอลวอลเกอร์